Hammer Jam เริ่มแล้ว Hammer Jam เริ่มวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน เวลาบ่ายสามและจะจบในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลาบ่ายสาม ระหว่างอีเวนต์ ค่าอัปเกรดและเวลาอัปเกรดทุกอย่างจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมอุปกรณ์ ซูเปอร์ชาร์จ และสถานีประดิษฐ์ ลดทุกบ้านเลยครับ และถ้าคุณเติมบัตรทองคำคุณจะได้ลดเพิ่ม ลดสูงสุดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บอกเลยนะครับว่าเดือนนี้เติมบัตรทองคำคุ้มมาก หากคุณผู้ชมวางแผนจะเติมบัตรทองคำแก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Supercell Store เติมที่นี่จะได้ของแถมเพิ่ม แก้วใส่ลิงก์เว็บไว้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เข้าไปเติมได้เลยครับ เติมผ่านลิงก์นี้แก้วได้รับส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผู้ชมไม่เสียเงินเพิ่ม ขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอด มาชมกันครับว่าเราควรอัปเกรดอะไรก่อนอะไรหลัง สำหรับแก้วนะครับ แก้วมองว่าเราควรอัปเกรดการโจมตีก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้โจมตีได้โหดๆเลยนะครับ ถ้าเรามีผู้กล้าโหด เรามีทหารสัตว์เลี้ยงโหดๆนะครับ ก็จะช่วยได้ดีเลย และเดี๋ยวแก้วบอกนะครับว่าจะอัปเกรดอย่างไร อย่างแรกเลยนะครับผู้ชมจะต้องอัปเกรดส่วนบนก่อนเนาะ ก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างนะครับที่ช่วยเราทำการอัปเกรดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงฐานโรงฐานมืดนะครับ หอแห่งผู้กล้า โรงงานอาคมนะครับ โรงงานอาคมมืด ห้องทดลองเรือนสัตว์เลี้ยง แล้วก็โรงทำงานนะครับ ก็จะอัปเกรดให้ตัน เพื่อปลดล็อกคอนเทนต์ใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อัปเกรดคลังเก็บทรัพยากรให้ตันเลยนะครับ รวมถึงคลังทองคำคลังน้ำม่วงคลังน้ำดำเนาะ พอเราอัปเกรดโซนนี้ตันแล้วนะครับ ก็มา แก้วแนะนำว่าให้ผู้ชมนะครับ อัปเกรดผู้กล้าก่อน เพราะผู้กล้านะครับเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเรามีผู้กล้าประจมตีนะครับจะดีมากๆเลย และมันจะดียิ่งกว่านะครับ ถ้ามันเป็นเลเวลตันด้วย แล้วการอัปเกรดผู้กล้าจะอัปเกรดยังไง ส่วนตัวแก้วนะครับ อีเวนต์ Hammer Jam อัปเกรดผู้กล้าทุกตัวไปเลย เฮ้ยแก้ว อัปเกรดผู้กล้าทุกตัว แล้วอย่างนี้จะตีวอริกยังไง วอริกก็ตีไม่ไหวนะสิ แก้วมีวิธีนะครับ คือเราอัปเกรดผู้กล้าทั้งห้าคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิง ควีน ปูเจ และเจ้าชายนะครับ ก็สมมุติว่าดันบัตรเดี๋ยวแก้วให้ดูคิงนะ แก้วกดไปที่คิง แล้วก็ถ้าแก้วจะอัปเกรดคิงเนี่ย แก้วจะต้องใช้เวลา สี่ วันเนาะ เพราะเวลาเต็มมัน แปด วันครับ เราจะลดเวลาครึ่งหนึ่ง ก็ สี่ วันครับ ก็จะอัปเกรดคิงได้ แล้วทีนี้คุณผู้ชมจะอัปเกรดอย่างไรดี คำแนะนำของแก้วนะครับคือ พอวอริกวันที่หนึ่งเริ่มนะครับคุณผู้ชม วอริกวันที่หนึ่งเริ่มนะครับ ก็น่าจะประมาณบ่ายสามของวันที่ ของวันที่สามใช่ไหมคุณผู้ชม ก็จะเริ่มนะครับ คุณผู้ชมก็ต้อง วางแผนนะครับว่า ว่าจะอัปเกรดยังไงนะครับท่านผู้ชมจะอัปเกรดผู้กล้านะครับเราอัปเกรดผู้กล้าเนี่ยเราตีบอเด็กบอริกวันแรกก่อนนะครับก็บอริกมานะครับผู้ชมตีเลย ตีเสร็จแล้วนะครับก็อัปเกรดผู้กล้าเลยและทีนี้เนี่ยเราจะไม่ตีวันที่สองวันที่สองครับเราจะตีตอนท้ายๆนะครับทำให้ผู้ชมจะมีเวลาสองวันครับก็ประมาณ เอาจริงมันจะเป็นสี่สิบแปดชั่วโมงแต่เราลองลบเวลาที่เราตีไปนะครับก็จะเหลือประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ชั่วโมงครับระหว่างนี้เนี่ยเราก็อัปเกรดผู้กล้านะครับ แต่ว่าผู้กล้าอัปเกรดสี่วันแต่เรามีเวลาแค่สองวันเนี่ยมันจะพอได้ไงเรามีตัวช่วยนะครับก็คือเราจะต้องใช้ทางฝั่งของน้ำยาช่างก่อสร้างนะครับก็สามารถที่จะซื้อได้ในร้านค้าดีนะครับอย่างที่แก้วแนะนำไปแล้วนะครับว่าให้เก็บเหรียญหลีกไว้นะครับคุณผู้ชมก็น่าจะเก็บกันมาเนาะหรือคุณผู้ชมเติมมาก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันก็ใช้น้ำยาช่างก่อสร้างนะครับผู้กล้าสี่วัน ผู้กล้าสี่วันนะครับแก้วคำนวณแล้วมันจะใช้น้ำยาช่างก่อสร้างทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดขวดนะครับแต่ท่านผู้ชมใช้ให้มันพอดีกับเวลาตีวอริกเนี่ยมันจะใช้ประมาณ เก้าถึงสิบ ขวดคุณผู้ชมก็จะใช้แบบนี้เลยนะครับเราก็จะได้ผู้กล้าทั้งห้าตัวนะครับเสร็จหนึ่งเลเวลดีไหมแล้วพอวันที่หนึ่งเราตีเสร็จแล้วใช่ไหมเราอัปเกรดผู้กล้าแล้ววันที่สองครับตอนท้ายตอนท้ายๆวอลนะครับเราก็โจมตีเลยนะครับแล้วก็พอวอริกวันที่สองจบเนี่ยเราตีวันที่สามต่อแล้ววันที่สามครับเราก็อัปเกรดผู้กล้าต่อแล้วเราก็ไปตีต่อวันที่สี่ตอนท้ายนะครับแล้วก็วันที่สี่ตอนท้ายเนี่ยพอมาเป็นวันที่ห้าเราก็ตีเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดผู้กล้าทำอย่างนี้ซ้ำไปเนาะเพื่อที่จะให้ผู้กล้าของเรานะครับเป็นเลเวล สูงสุดนั่นเองอันนี้คือแก้วแนะนำเลยนะครับว่าควรที่จะอัปเกรดผู้กล้าให้ตันครับเพื่อใช้ความคุ้มค่าเนาะเพราะว่าหนึ่งปีมีหนนะการที่จะลดราคาและลดเวลาอัปเกรดผู้กล้านะครับไม่ใช่สิ่งที่มาบ่อยๆเนาะฉะนั้นครับผู้กล้าก็สำคัญครับก็เป็นไปได้อยากจะให้อัปเกรดห้าคนเลย แล้วผู้ชมอาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยแก้วเราไม่อยากอัพห้าคนน่ะเพราะว่าห้าคนเนี่ยมันอาจจะเยอะไปนะครับเราคิดว่า เราอัปเกรดน้อยๆได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับอัปเกรดตัวสองตัวนะครับแต่แก้วแนะนำว่าถ้าจะอัปเกรดน้อยนะครับอัปเกรดแค่ตัวเดียวพอแล้วเราเหลือสี่ตัวไว้นะครับอย่างเช่นเราต้องดูสูตรนะครับว่าเราเล่นสูตรอะไร แก้วแนะนำนะครับว่าถ้าชมเล่นนะครับอย่างเช่นสูตรพื้นดินเนี่ยเราไม่ได้ใช้เจ้าชายนะครับเราก็จะอัปเกรดเจ้าชายหนึ่งตัวเพราะเราสามารถที่จะไปโจมตีได้สี่ตัวและที่เหลือเราก็พร้อมที่จะโจมตีนั่นเอง แล้วก็เราอัปเกรดต่อไปนะครับเราก็จะมีผู้กล้าทั้งสี่ตัวพร้อมที่จะไปวอไป ดันถ้วยนะครับแล้วก็ไปปล้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นวิธีนึงที่ดีนะครับแต่แค่คิดว่าอัปเกรดห้าตัวคุ้มกว่านะครับก็จะประมาณนี้เลย ผู้ชมจะมีคำถามนะครับว่าถ้าอัปเกรดทีละตัวอัปเกรดผู้กล้าคนไหนก่อนนะครับส่วนตัวแก้วนะครับแก้วมองว่า เราควรจะอัปเกรดผู้กล้านะครับเราควรที่จะอัปเกรดปูก่อนเลยนะครับถามว่าทำไมต้องอัปเกรดปูก่อนเลยเพราะปูนะครับโจมตีได้ทั้งภาคพื้นดินและอากาศนะครับแล้วโดยส่วนใหญ่เรามักจะเอาปูไปแล้วไปอยู่แล้วเนาะถ้าอัปเกรดตันก่อนจะดีมากเลยต่อมานะครับแก้วมองว่าควีนควีนก็ได้ใช้แทบทุกการโจมตีเลยจะมีบางสูตรที่ไม่ได้ใช้นะครับแต่ส่วนใหญ่ใช้เธอทั้งนั้นเลย แล้วก็เจนะครับเจก็ใช้บ่อยเหมือนกันเจจะเป็นตัวที่สามที่แก้วแนะนำแล้วต่อไปนะครับมันจะเหลือคิงกับเจ้าชายผู้ชมก็ดูนะครับผู้ชมเล่นสูตรพื้นดินหรือสูตรอากาศถ้าผู้ชมเล่นสูตรพื้นดินก็อัปเกรดคิงถ้าเล่นสูตรอากาศก็อัปเกรดเจ้าชายนะครับนี่ก็เป็นแนวทางการอัปเกรดเนาะเราเรียงลำดับกันอันดับหนึ่งปูอันดับสองควีนอันดับสามเจอันดับสี่คิงหรือเจ้าชายแบบนี้เลยแก้วก็น่าจะเคลียร์ผู้กล้าเสร็จแล้วนะครับก็ท่านผู้ชมมีช่างก่อสร้างนะครับทั้งหมดหกคนเนาะทำการปลดล็อกจากเมืองกลางคืนแล้วนะครับก็สามารถเอาช่างก่อสร้างหนึ่งคนนะครับไปอัปเกรดอาวุธได้นะครับต่อมานะครับสิ่งที่แก้วแนะนำนะครับก็คือการอัปเกรดอาวุธ เราจะอัปเกรดกันโดยแก้วจะแบ่งเป็นโซนครับก็คือไปจากด้านซ้ายไปด้านขวาคือสิ่งสำคัญที่เราควรอัปเกรดนะเราควรที่จะอัปเกรด Key Defense นะครับอาวุธสำคัญก็จะมีซามูนะนะครับซึ่งซามูนะมันจะเหลือเวลาเจ็ดวันยี่สิบเอ็ดชั่วโมงครับก็ก็น่าใช้ได้อยู่เนาะก็อัปเกรดได้นะครับซามูนะเลยแล้วก็ต่อไฟนะครับถ้าอัปเกรดเป็นเลเวลสองจะใช้เวลาแปดวันนะครับถือว่ามากที่สุดแล้วนั่นเอง ก็ถือว่าคุ้มเลยครับก็เป็นต่อไฟต่อมานะครับก็เป็นเครื่องยิงหินใช้เวลาเจ็ดวันยี่สิบเอ็ดชั่วโมงแล้วก็หอคอยคมน่าจะอัปเกรดตันกันหมดแล้วเนาะถ้ายังไม่ตันนะครับก็อัปเกรดอีเวนต์นี้ให้ตันเลยแล้วก็กระต๊อบช่างก่อสร้างครับจะได้เยียวยาได้ ก็อัปเกรดได้เลย แล้วก็ต่อมานะครับท่านผู้ชมอัปเกรดโซนด้านซ้ายเสร็จแล้วต่อมาก็เป็นการรวมสิ่งก่อสร้างนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดหอคอยสารพัดเครื่องมือได้เลยนะครับมันจะใช้วันที่ค่อนข้างเยอะเลย รวมถึงหอคอยแก้มธนูแล้วก็ปืนใหญ่ดึงดึงนะคุณผู้ชมก็อัปเกรดให้ตันหมดเลย แล้วก็โซนต่อไปนะครับเป็นโซนอาวุธก็รองลงมานะครับแก้วแนะนำ หอคอยพื้นนรกครับหรือว่าสารวาเอ็กโบนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ป้อมผู้เลยนะครับแล้วก็ด้านขวานะครับถ้าผู้ชมอัปเกรดโซนด้านซ้ายเสร็จแล้ว ก็แนะนำเป็นหอคอยระเบิดนะครับจะได้ป้องกันเจ๊ล่องหน แล้วก็ทางฝั่งของพ่อมดเลย แล้วก็เทสลานะครับผู้ชม เทสลาก็จะแบบนี้เลยแล้วก็มอต้านะครับช่วยกันทางฝั่งของเครื่องยิงลูกไฟได้ดี ส่วนอันนี้ก็อัปเกรดได้นะครับท่านผู้ชมจะอัปเกรดแต่แกคิดว่าไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ แก้วต่อไปนะครับไปดูในส่วนของทหารกันว่าเราจะอัปเกรดตัวไหน สำหรับทหารนะครับแก้วมีคำแนะนำนะครับว่าผู้ชมจะอัปเกรดครับเราควรที่จะอัปเกรดทางฝั่งของฐานที่เราได้ใช้นะครับก็ดูสูตรที่เราเล่นเลยนะครับว่าผู้ชมเล่นสูตรอะไรนะครับผู้ชมเล่นสูตรไหนเอาเป็นตัวอย่างเนาะสมมุติแก้วเล่นเนี่ยแก้วเล่นสายอากาศนะครับแก้วเล่นมังกรแก้วใช้แค่มังกรอย่างเดียวเลยนะถ้ามังกรยังไม่ตันเนี่ยก็กินมังกรเลย แล้วก็แก้วไปดู มังกรใช่ไหมโอเคแบบนี้เลย แล้วก็เราดูน้ำยาในสูตรนั้นด้วยนะครับว่าน้ำยาในสูตรนั้นใช้อะไรบ้าง ถ้าแก้วใช้น้ำยาบ้านะครับสมมติว่าเราอัปเกรดไปนะครับแล้วมันยังไม่ตันนะก็สามารถที่จะอัปเกรดให้ตันได้เลย เราจะได้สูตรหนึ่งมานะครับที่ใช้ป้นวอดันถ้วยใช้ครบเลยนะครับก็สามารถที่จะหยิบไปใช้ไปเล่นกันได้จากนั้นครับถ้าผู้ชมมีสูตรหลักเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองดูสูตรต่อไปนะครับว่าคุณผู้ชมจะไปเล่นสูตรอะไรอย่างเช่นแก้วอาจจะมีสักสูตรหนึ่งนะครับที่จะเล่นซูเปอร์เยตินะฮะแล้วก็ใช้อาคมทางฝั่งของ อาคมคืนชีพเนี่ยแก้วก็อัปเกรดซูเปอร์เยอัปเกรดเยติเนาะ แล้วก็จะอัปเกรดอาคมคืนชีพนั่นเองก็จะเป็นแนวทางครับโดย น้ำยาก็จะลดเวลาเหมือนกัน ซึ่งแก้วก็แนะนำนะว่าให้อัปเกรดแบบนี้เลย แล้วก็ เครื่องจักรเนี่ยส่วนตัวแก้วจะ อัปเกรดไหมแก้วคิดว่าไม่ได้จำเป็นเนาะเพราะเราสามารถที่จะขอจากเพื่อนใน clan ได้ก็ขอจากเพื่อนใน clan นะครับแต่ผู้ชมไม่สะดวกขอก็อัปเกรดอันที่ผู้ชมได้ใช้ได้เลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสรุปทางฝั่งของทหารน้ำยานะครับก็คืออัปเกรดสูตรที่เราได้ใช้หรือว่าวางแผนจะเล่นนะครับเพื่อที่จะให้ตันแล้วเราจะได้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพเลย ต่อไปนะครับก็จะไปในส่วนของเครื่องจักรนะ เครื่องจักรเนี่ยก็อ๋อแก้วพูดถึงไปแล้วเนาะนี่เลยนะครับก็ อันนี้แก้วเข้าไป <laughs> เข้าผิดเลยคุณผู้ชม เราเข้าตรงนี้โอเค เราเข้าไปนะครับเครื่องจักรก็จะอัปเกรดอันที่เราได้ใช้หรือถ้าเราขอเพื่อนได้ก็ไม่ต้องอัปเกรด คือยังไม่อัปเกรดเนาะต่อไปนะครับก็ไปในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะคุณผู้ชมสัตว์เลี้ยงครับก็เหมือนกันเลยนะครับคือให้อัปเกรดตัวที่มี ที่เราใช้บ่อยนะคุณผู้ชมก็จะเป็นตัวหลักๆเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะแนะนำนะครับว่าเราใช้ตัวไหนบ้างนะครับคิงคิงเรามักจะใช้กับฟีนิกซ์คุณผู้ชมฟีนิกซ์ก็อัปเกรดให้ตันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของควีน ควีนตอนนี้เนี่ยที่นิยมนะครับที่แก้วเห็นในการแข่งเขาจะนิยมใช้กับพุนกดกิ้วคุณผู้ชมก็อาจจะอัปเกรดกับพุนกดกิ้วให้ตัน แล้วก็ควีนเนี่ยอาจจะใช้กับยูนิคอร์นแต่ว่ายูนิคอร์นก็น่าจะตันแล้วเนาะแล้วก็ปู่นะเจ้าชายก่อนเจ้าชาย เจ้าชายมักจะใช้กับ ฮัตชิวนะ แล้วก็ ฟีนิกซ์ก็ใช้เหมือนกัน แล้วก็ทางฝั่งของปู่เนี่ยปู่จะใช้กับฮัตชิวก็อัปเกรดฮัตชิวเลย แล้วก็เจนครับใช้กับจิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณ ก็แบบนี้เลยนะผู้ชมก็อัปเกรดตัวหลักๆเลยก็คือไอ้สี่ตัวนี้แหละคุณผู้ชมอัปเกรดให้ตันเลยก็เลือกมาสักตัวหนึ่งก่อนเนาะดูตัวที่มันใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดนะก็อัปเกรดเลยอาจจะเป็นกระพุนกดกิ้วที่เราใช้กับควีนหรือจะเป็นฮัตชิวที่เราใช้กับปู่หรือเจ้าชาย แต่ตัวทางซ้ายนะครับก็คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะอัปเกรดมาแล้ว ก็จะประมาณนี้เลยนะครับคืออัปเกรดตัวสำคัญ ส่วนกับดักเนี่ยคุณผู้ชมแก้วคิดว่าระหว่างอีเวนต์ครับเราไม่ต้องซีเรียสมากนะครับถ้าเราอัปเกรดอาวุธยังไม่ตันนะครับหรืออัปเกรดสิ่งก่อสร้างยังไม่ตันเอาให้ตันก่อนครับแล้วค่อยมาอัปเกรดกับดักเนาะกับดักก็ลองเลือกดูนะครับว่าจะอัปเกรดอะไรนะครับแก้วคิดว่าพวกระเบิดระเบิดยักษ์ก็น่าสนใจนะครับระเบิดลูกเล็กก็น่าสนใจคือมันสำคัญหมดเลยนะครับเพราะว่าส่วนต่างๆก็ต้องเจอกับกับดักนั่นเอง ก็คุณผู้ชมก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ แล้วก็แก้วน่าจะพูดถึงหมดแล้วเนาะแก้วขอพูดอีกส่วนหนึ่งละกันก็คือระหว่างอีเวนต์ Hammer Jam เนี่ย ช่างก่อสร้างก๊อบบินนะครับจะกลับมานะครับแก้วบอกเลยนะครับว่ามันดีมากเลยนะครับอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าให้ผู้ชมเตรียมเพชรไว้เนาะถ้าเราเตรียมเพชรไว้นะครับก็สามารถที่จะจ้างช่างก่อสร้างก๊อบบินได้เราจะมีค่าจ้างเป็นจ้างหนึ่งวันนะครับมันจะอัปเกรดด้วยเพชรสี่สิบเม็ดนะแก้วมองว่าคุ้มนะคุณผู้ชมอย่างเช่น เดี๋ยวแก้วขออัปเกรดอะไรบางอย่างก่อนเนาะ โอเคแก้วทำการทดสอบด้วยการอัปเกรดทางฝั่งของกระต๊อบช่างก่อสร้างแล้วนะครับต่อไปถ้าเรามีช่างอยู่ห้าคนครับไม่รวมช่างก่อสร้างมือคืนเนี่ยแล้วเราจะอัปเกรดเพิ่มได้หนึ่งครั้งนะครับก็คือจ้างช่างก่อสร้างก๊อบบินนะครับสมมติว่าแก้วเห็นว่าแก้วมีเพชรอยู่นะครับอยากจะจ้างช่างก่อสร้างก๊อบบินก็อัปเกรดเครื่องพ่นไฟนะครับก็กดอัปเกรด ก็กดอัปเกรดเลยนะครับแปดวันแปดวันก็จะใช้เพชรสามร้อยยี่สิบเม็ดเนาะก็แบบนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะจ้างได้ท่านผู้ชมมีเพชรอยู่นะครับไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับก็ใช้ได้แต่ท่านผู้ชมมีเพชรแล้วยังไม่มีทางฝั่งของผู้กล้าทั้งห้าคนต้องซื้อผู้กล้าเอ้ยช่างก่อสร้างทั้งห้าคนครับต้องซื้อช่างก่อสร้างก่อนแล้วก็อุปกรณ์ครับก็คิดว่า แก้วมองว่าลงที่อุปกรณ์ก็ได้นะครับเอาอุปกรณ์ก่อนแล้วค่อยมาจ้างช่างก่อสร้างก๊อบบิน ก็ใช้ช่างก่อสร้างก๊อบบินได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอเราใช้น้ำยาช่างก่อสร้างครับมันก็จะช่วย ใช้กับผู้ไอ ช่างก่อสร้างได้หลายตัวเลยนะครับก็คือเรามีช่างหกคนครับรวมช่างก่อสร้างก๊อบบินก็จะคุ้มมากๆเลยนะครับเพิ่มมาอีกหนึ่งวันและท่านผู้ชมนะครับทำการ มีช่างก่อสร้างหกคนเนี่ยก็รวมช่างก่อสร้างก๊อบบินหนึ่งคนเป็นเจ็ดคนคุ้มจัดเลยนะ เช่นเดียวกันกับการที่เราวิจัยนะครับท่านผู้ชมวิจัยและท่านผู้ชมมีน้ำยา น้ำยาวิจัยนะครับก็สามารถที่จะอัปเกรดสองตัวได้นะครับแก้วจะอัปเกรดชมกันสมมติแก้วอัปเกรดทางฝั่งของมังกรครับแบบนี้เลย อ่ะแก้วอัปเกรดมังกรไปแล้วนะครับและถ้าแก้วอัปเกรดแล้วนะครับแก้วสามารถที่จะอัปเกรดอีกหนึ่งตัวได้นะครับแก้วขออัปเกรดด้วยน้ำดำ ไอ้แก้วอัปเกรด แก้วอัปเกรด เยติละกัน ก็แบบนี้เลยนะครับมันก็จะถามนะครับว่าเราจะใช้ช่างก่อสร้างก๊อบบินไหมเราสามารถที่จะจ้างได้นะครับแบบนี้เลย และเราก็จะอัปเกรด ไปพร้อมกันสองตัวนะครับคือมังกร และทางฝั่งของ เยตินั่นเอง แล้วเรานะครับสามารถที่จะซื้อน้ำยา น้ำยาวิจัยได้นะครับแต่ส่วนตัวแก้วแก้วแนะนำน้ำยาช่างก่อสร้างมากกว่านะครับน้ำยาวิจัยควรจะมีอยู่แล้วถึงค่อยใช้นะครับถ้าท่านผู้ชมไม่ได้เล่นห้องทดลองนะเพราะแก้วมองว่าซื้อช่างก่อสร้างจะคุ้มกว่านะน้ำยาช่างก่อสร้างนะครับถ้าเราใช้สองขวดเนี่ยมันก็จะลดเวลาด้วยทั้งสองตัวเลยนะครับก็ถือว่าดีเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ชมเลยนะครับว่าจะซื้อน้ำยาวิจัยไหมส่วนตัวแก้วเชียร์น้ำยาช่างก่อสร้างมากกว่านะแล้วผู้ชมก็อาจจะดูในร้านค้านะครับว่ามีขายไหมถ้าผู้ชมพอเติมได้นะครับระหว่างอีเวนต์แก้วคิดว่า Supercell น่าจะเอาแพ็กเกจเด็ดๆมาขายเพียบตลอดอีเวนต์แน่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขายน้ำยา ช่างก่อสร้างครับแล้วก็ น้ำยาวิจัยนะครับน่าจะขายแบบกระหน่ำเลยยังไงก็ลองไปดูที่ Supercell Store ได้นะครับเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายกดเข้าไปเช็คกันได้ เออแก้วเกือบลืมนะครับก่อนจากกันไป ส่วนตัวแก้วจะแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้นะครับคุณผู้ชม เข้าไปนะครับแล้วก็คุณผู้ชมมีไอเทมหมดเลยนะครับสมมุติว่ามีหมดเลยแก้วแนะนำให้ใช้ ใช้ด้านบนได้หมดเลยนะ ก็ถ้าใช้ มันมีแหวกกำแพงไหม แหวกกำแพงก็คุ้มนะครับเพราะว่า ราคากำแพงมันจะลดลงนั่นเองเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับจากตัวละสองล้านเป็นหนึ่งล้านก็ใช้ได้แค่หนึ่งวงครับจากเดิมสองวงก็เหลือหนึ่งวงแหวกกำแพงก็คุ้มเหมือนกันแล้วก็ สิ่งที่แก้วแนะนำนะครับว่าคุณผู้ชมไม่ควรใช้ก็คือตำรานะครับหมดเลยนะครับไม่ต้องใช้ แล้วก็รวมถึงค้อนด้วยนะครับเพราะมันจะลดเวลาสูงสุดซึ่งเก็บไว้ใช้หลังอีเวนต์จบไปใช้กับสิ่งก่อสร้างอื่นจะดีมากๆเลยนะครับไม่ควรที่จะรีบใช้นั่นเอง อีเวนต์นี้ใช้น้ำยาช่างก่อสร้างกับน้ำยาวิจัยพอแล้วนะครับเพียงพอแล้ว แล้วก็เกือบลืมไปนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่แก้วอยากจะบอกนะครับคืออีเวนต์นี้นะครับจะมีระยะเวลานะครับถึงวันที่สิบเจ็ดเวลาบ่ายสามนะครับก่อนวันหมดวันสุดท้ายนะครับถ้า safe ๆหน่อยนะครับคืนวันที่สิบหกนะ แก้วแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับว่าช่างก่อสร้างว่างต้องเอาช่างก่อสร้างว่างนะแล้วผู้ชมก็หาเลยนะครับว่าการอัปเกรดใดนะครับที่ใช้เวลานานที่สุดนะครับทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างผู้กล้าทหาร หรือว่าอะไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมก็ ก็อย่างนี้เลยนะสมมุติว่าวันสุดท้ายนะครับแก้วเห็นว่าเวลาจะหมดนะครับแก้วก็จะอัปเกรดทางฝั่งของเครื่องพ่นไฟไวนะครับมันจะแปดวันใช่ไหมจากสิบหกวันนะครับเหลือแปดวันและพอเราผ่านไปหนึ่งวันนะครับแต่ว่าอีเวนต์จบแล้วนะครับเวลาจะไม่เด้งไปสิบหกวันนะเวลาจะคงเหลืออยู่แค่เจ็ดวันแปดวันเจ็ดวันเนาะจากเวลาที่ผ่านไปทำให้เราจะได้ความคุ้มค่าจากการอัปเกรดอันนี้ผู้ชมก็ต้องพิจารณาดูนะครับว่าระหว่างอีเวนต์จะอัปเกรดอ่าอ่าวันที่ใช้น้อยๆก่อนไหมแล้วพอวันสุดท้ายนะครับเราก็มาลงที่อาวุธที่ใช้ เวลาเยอะๆนั่นเองรวมถึงกับนี่เลยนะครับก็จะเป็นห้องทดลองด้วยนะครับพยายามที่จะให้ห้องทดลองครับเหลือวันสุดท้ายสักหนึ่งวันนะผู้ชมแล้วก็อัปเกรดเวลาที่ใช้นานที่สุดเลยหรืออัปเกรดสิ่งที่เป็นเลเวลศูนย์ครับตัวที่เราใช้อย่างเช่นมังกรเลเวลตันครับหรือว่าทางฝั่งของนักขว้างหอกครับท่านผู้ชมได้ใช้ก็อัปเกรดไปและใช้ช่างก่อสร้างก๊อบบินด้วย แก้วไม่แน่ใจว่ามันจะลดสองวันไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะนะ ก็คือเราจะลดได้คุ้มเลยครับ ก็วันสุดท้ายใช้ให้คุ้มเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อัปเกรดสิ่งก่อสร้าง ทหารน้ำยาครับ ก็ใช้คุ้มเลย และนี่ก็เป็นสิ่งที่แก้วนำมาฝากวันนี้นะครับ ถือว่ายาวเลย แก้วพูดเยอะเลยนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับว่าควรทำอย่างไรบ้าง อีเวนต์นี้แก้วแนะนำให้อัปเกรดผู้กล้านะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้อัปเกรดผู้กล้าทั้งห้าตัวเลย แล้วก็ใช้น้ำยาช่างก่อสร้างครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำยาช่างก่อสร้างครับ ก็อัปเกรดแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ไปเล่นเนาะ ก็ ก็จะช้าหน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อัปเกรดผู้กล้าห้าคนเลยนะครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้อัปเกรดทางฝั่งของทหารน้ำยานะครับ ตัวที่เราได้ใช้ อัปเกรดสัตว์เลี้ยงตัวที่เราได้ใช้นะครับ แล้วก็อัปเกรดอาวุธครับ เรียงจาก key defense ด้านซ้ายไปด้านขวา แล้วไปด้านขวานะครับ ก็จะเป็นอาวุธนะครับ เออใช่ แก้วลืมพูดไป ในของสถานีประดิษฐ์นะผู้ชม แก้วบอกเลยนะครับว่าคุณผู้ชมไม่ต้องอัปเกรดแล้วนะครับ เพราะว่าวันที่สิบหกเนี่ย อาวุธมันจะ อาวุธมันจะหมดลงนะ อาวุธของเก่าเนี่ยจะหมดลง แล้วมันจะมีอาวุธใหม่มานะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องอัปเกรดสถานีประดิษฐ์แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าอัปเกรดไปเราก็ได้ใช้ไม่กี่วันเนาะ แก้วมองว่าไม่ควรอัปเกรดครับ เอาเวลาไปอัปเกรดอย่างอื่นแทน แล้วก็เช่นเดียวกับ supercharge นะผู้ชม supercharge จะ supercharge ครับ เวลาที่เราอัปเกรดทางฝั่งของสมมติแก้วอัปเกรดอันนี้นะ เสร็จแล้วนะ แก้วสามารถที่จะ supercharge ได้ supercharge ก็คือการที่เราทำให้ค่าสนามมันดีขึ้นนะ ถ้าหากว่า supercharge นะครับ ถ้าหากว่าอาวุธนี้เนี่ยมีเลเวลใหม่นะครับ ก็ supercharge จะหายไปนะครับ ทำให้เราได้ใช้ไม่คุ้มนะครับ ก็อาจจะไม่โอเคนะ ชมก็ไม่ต้อง supercharge ก็ได้นะครับ เพราะ supercharge กับทางฝั่งของนี่เลยนะครับ ก็เป็นสถานีประดิษฐ์จะไม่ลดเวลา และไม่ลดค่าอัปเกรดนั่นเอง วันนี้แก้วก็ฝากไว้นะหวังว่าจะได้สาระไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าผู้ชมวางแผนจะเติมเกมนะครับ แก้วแนะนำให้เติมที่เว็บ Superstore ครับ เดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ขอให้ทุกท่านสนุกกับอีเวนต์ Hammer Jam แล้วเรามาเจอกันระหว่างอีเวนต์ วันนี้แก้วลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ